สวัสดีครับคุณผู้ชมครับในปัจจุบันนี้การท่องเที่ยวเชิงนิเวศกำลังเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเลยนะครับและในพื้นที่ป่าชายเลนนี่แหละครับนับว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่เป็นแหล่งศึกษาหาความรู้ได้อย่างดีเลยละครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านเปล็ดในครับคุณบุญพลินครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมบ้านเปล็ดในนี่มีการสร้างเส้นทางเดินธรรมชาติในป่าชายเลนด้วยนะครับเราลองมาทราบกันดูดีกว่าครับว่าเขาสร้างไปเพื่ออะไรครับ
ครับ จุดประสงค์ของเราก็คือหลังจากที่เราได้ดูแลป่า เป็นที่ มีความเหมาะสมที่สมบูรณ์แล้วนะครับเราก็เพื่อจะขยายความรู้ให้กับผู้ที่สนใจเกี่ยวกับระบบนิเวศของป่าชายเลนนะครับเราจึงทำเส้นทางเดิน ลงมาเพื่อศึกษา จนกระทั่งถึงหน้าทะเลครับเพื่อศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศของป่าชายเลนว่ามีอะไรบ้างนะครับ
แหมน่าสนใจทีเดียวครับยังไงต้องขอรบกวนคุณพี่บุญพลินพาเที่ยวชมเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติเส้นนี้หน่อยนะครับ
ครับเต็มใจเป็นอย่างยิ่งครับเชิญครับ
โอเคครับเชิญเลยครับขอบคุณครับ วันหยุดนี้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมไม่ทราบว่าจะไปเที่ยวที่ไหนดีแล้วก็ลองแวะมาเที่ยวที่ป่าชายเลนดูก็ได้นะครับรับรองว่าไม่ได้กลับไปมือเปล่าอย่างแน่นอนครับคุณจะต้องกลับไปพร้อมกับความรู้ต่างๆที่ป่าชายเลนมีให้ครับสำหรับรายการบันทึกสีเขียวสัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วครับกลับมาเจอกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ